วัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
เมื่อวานเป็นไง
คือ เมื่อวานไปนอนคิดอยู่สัก2 ชั่วโมง
อ่า
คือว่าตอนเนี้ยเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจ
อยากได้เครื่องพร้อมหัวเลยจะได้สีเดียวจบ
คือเมื่อวานลูกค้ามาจองหัว มัดจำหัวไว้แล้ว ไปนอนคิด โทรกลับมาบอกอย่าลื้อนะ จะเอาเครื่องด้วยเลย
<laughs> ใช่ครับ คือแบบมันเหมือนถูกใจเจ็บแต่จบผมชอบประมาณนั้นนะครับ
<laughs> อ่า อ่า
แล้วเครื่องเนี่ย เฮียรับประกันอะไรมั่ง
เสื้อข้อฝา
เสื้อคอฝา
อ่า
ระยะเวลา
เดือนหนึ่ง
ครับผม
ครับ
คือว่าผมมามั่นใจ
อ่า
SOSOR อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าอะไรดำหรืออะไรเครื่องผมก็
อ๋อดัมก็ซื้อที่ร้านหน้าร้าน
ติดตามตลอด ใช่ใช่ดำก็ซื้อที่เซเจ๋งที่ร้าน
อ่า อ่า อ่าครับ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเครื่องก็จะมาที่นี่หัวที่นี่
อ่า ครับ
ยังไงต่อไปเดี๋ยวผมขอเป็นลูกค้าประจำแล้วกัน
ได้เลยขอบคุณมากเลย
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่มาดูเครื่องนี่
ครับ
ทำไม ลูกค้าถึงกลับไปคิด นี่สวยกิ๊บ ยังไม่ได้ล้างนะ แป๊บยังเป็นสีทองอยู่เลย เนี่ย ซื้อไปสภาพเนี้ยไม่ผิดหวังเลย 6M 60 Common Rail 240 แรง ตัวนี้ 240 เนี่ย จะอัพเป็น 300 ก็ได้นะ
ครับ
คือหัวหมูมัน 15 นิ้วอยู่แล้ว แล้วก็คลัตช์มัน 14 นิ้ว เราจะไปใส่เป็นคลัตช์15 remap กล่องเป็น 300 แรงได้เลย
ครับ
นะ ตัวนี้ แล้วก็เกียร์เดิมลูกค้าเป็น
เป็นเกียร์มากับรถครับ10 speed นะครับโลไฮไอหลง10 speed
เกียร์ไอหลง 10 speed คลัตช์15 นิ้วก็ชนหัวหมูตัวนี้ได้เลย
ครับครับ
ทีนี้เดี๋ยวเวลาไปชนก็ลองดูว่า ต้องซื้อ spacer หนาหรือบาง เดี๋ยวไปวัดดูก่อนเพราะมันมี spacer หนาบางอีก
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับผมยึดว่าเจ็บแต่จบ
ครับ เจ็บจะจบใช่ไหม
ครับผมให้ขอบคุณมากนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับ